เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักนิดตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปในการรีวิวรถบัส ศูนย์สามศูนย์สอง HL นะครับในปี สองห้าหกสาม นะครับก็คือสมัยบัสเวอร์ชั่นเก่าอยู่เลยนะครับทุกคนเอามาลงกันให้หายคิดถึงนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
แต่ว่าเราจะมารีวิวคันนี้ครับ รถรับส่งนักเรียน รถรับส่งนักเรียน ถ้าภาคใต้นะที่ว่านครเขาเรียกว่าคล้ายๆรถนครปากพนังนะ นครศรีถึงอำเภอปากพนัง กรุงเทพน่าเป็นบขสรุ่นเก่า ตีสองเลยเพราะตอนนี้ก็ตีสิบเอ็ดแล้วเอาก็ตีสอง เกมนี้มันรู้เวลาโลกด้วยครับเข้าเวลาตามประเทศนะยุโรปอ่ะเออ รู้ไหม ที่เกมตั้งมาเนาะ มาดูเสียงมันดิ เหมือนกันเลย เสียงเครื่องก็รู้ว่าเก่า เบิ้ลหน่อย ไป ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ เก่าจริงๆข้างในทำจากไม้เลย อ้าว งง การตีวงก็จะเข้าพอดีไหมไม่รู้นะฮะ เคยพอดีเลย
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
ผมติดมัลติมีเดียกับติดแอร์เรียบร้อย ไวไฟ เรียบร้อยนะ ก็เห็นมันเก่าสุดไงผมก็เลยเชื่อชู <laughs> ยังเอามาใช้อยู่นะเพราะว่ามันเอาไว้ ขึ้นเขาเหมือนคันนี้ จะอืดแต่มันก็ขึ้นเขาดีนะ ปลอดภัยเรื่องขึ้นเขาอะไม่มีตกเขาเหมือนแบบไอ้พวกมาโคโปโลอย่างเงี้ย ให้ลงเขามันจะแบบเกียร์ออโต้มันบังคับยากไง มันเข็ดมือแล้วถ้าไม่ถ้าใช้เกียร์ออโต้นะถ้าไม่ใช่เกียร์ออโต้มันเข็ดมือแล้ว แต่ว่านี่มันใช้เกียร์ออโต้ไง
Let's get started. Drive safe.
เออเดินวนอยู่ทำไมอ่ะ <laughs> ดูดูดูอันนั้นนั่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 นไม่ต้องเข้าแล้วมั้ง บอดบ้าไปแล้ว รถรัตนรังสรรค์กรุงเทพนะ มึงไม่ไปตั้งเลยว่าระนองกรุงเทพโอ้โห ใครเป็นเด็กระนองมั้งครับที่ว่าดูอยู่ ใครเด็กนครศรีบ้างครับบ้านผมนครศรีนะครับ
Continue straight.
เจ้าแห่งความอืด เรื่องน้ำมันด้วยนะครับคันนี้ไม่แนะนำให้ซื้อ นั่นแหละเพราะผมไม่ยังไม่รู้ ผมแบบไม่ได้ดูจากอื่นนะที่ว่าช่องดังๆอะไรเงี้ยที่ว่าเขาเล่น multiplayer กันอ่ะ คือ multiplayer ของเขาอะคือ เป็นเงินไทยคือสองพันกว่าบาทนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเทียบเป็นเงินไทยสองพันกว่าบาทของเขาไปสี่ร้อยดอลลาร์ห้าร้อยดอลลาร์เองเขาเราสองพันกว่าบาทนะครับ แนะนำว่าใครต้องมันต้องมีเงินจริงครับถึงจะไปเติมนี่ผมว่าผมก็เล่นแล้วนะที่ทดลองใช้ เอ่อเจ็ดวันอะ เอ่อคนไทยอะไม่กี่คนที่ว่าเล่นอยู่อะเดอออนอะ ผมก็ยังไม่สร้างห้องเชิญเข้ามาเล่นทีนะครับเพราะว่า คนไทยเล่นน้อยอยู่แต่ว่าไทยลีกอะผมเห็นแล้ว ไหนนะอันติเมทลีกอะของไทยอะเห็นแล้วเห็นแล้วว่ามีคนเล่นเยอะอยู่ นะ โอเค เราจะพยายามทำเวลามากสุด เราจะแซงให้ดูนะถึงอื่นก็แซงได้นะ งั้นเรียกว่าความเร็วเฉลี่ยช้าที่สุดในเกมเลยก็ได้ อย่างเงี้ยความเร็วตันคือจะแปดสิบห้า คันหนึ่งก็จะแบบแปดสิบ แปดสิบห้าขึ้นหมดเลยนี่แปดสิบห้า คันแรกที่เขาให้ความเร็วตันนั่นคือเก้าสิบห้านะครับความแรกที่เขาให้นี่คือดีอ่ะ ไอ้คันที่หนึ่งของเกมอ่ะ เราต้องเล่นหลายๆรอบเพื่อ เอาไปซื้อแบบ
Turn right.
ซีซีตัว ตัวเมนอ่ะตัวเมนหน้าเลนขวา ตัวเมน เดี๋ยวเราจะรีวิวตัวเมนให้ก็ได้ถ้าเวลาพอ ฝรั่งขับเลนขวานะแต่เราขับไม่เราขับเลนซ้าย ตุรกี โอเคนี้ยังไม่ถึงไหนดีนะมันหมดหนึ่งถังแล้วนะ ตำรวจ อยู่ไหน นะโอเคไป โอ้โห โอ้มีปาดหน้าด้วย อุ้ยสองคันเลย เราเข้าไงอะ โอเค วันนี้จะมารีวิวระบบล้างรถด้วยนะครับ ใครบอกเออเกมขับรถบัสเนี่ยโอ้ยจะมีที่ล้างรถไม่ มันมี มันมีนะฮะ ทุกคนต้องเชื่อครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ้อไม่ก็ โอเคจ้ะ คลีนบัส คือมันจะเหมือนเสียตังค์ฟรีๆอ่ะ เพราะว่ารถก็ไม่ได้เวลอะไรขึ้นมาเลย อาจเป็นพวกสีเหลืองเลยก็ได้ เออ เออ นี้ก็ได้อะ ตรงนี้ก็มันดูเร็วเนาะ อันที่บอดปัดหน้าก็มีครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีร้านอาหารแฮะ
Dear passengers, our seatbelts located on each seat. Please put your seatbelt on for your own safety.
ให้เป็น สารรับแข็งรับเข็มขัดนะครับ เดี๋ยวอยู่สีแบบบอนให้เซฟตี้ โอเคเขายุบเลนแล้วเนาะก็จบอะ ตัดหมอก ข้างหน้ามีแมคโครอยู่นะครับ ต้องเบียดซ้าย อันนี้มันจะมีในเกม Truck Simulator นะ สองเลนอย่างนี้ Truck Sim อ่ะ มันจะสองเลนกับสามเลนบ้าง แต่ว่า Bus Sim อ่ะ มันจะมีแบบสองเลนเลยไง สามเลนเลย แล้วก็สองเลนปะปะปลายนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสามเลนเนาะ เพราะบัสต้องอ่ะอยู่เลนขวาไง ทำไมมีภูเขาวะ <laughs> ทำไมมีภูเขาวะ เออ ไม่ ไม่ ไม่ใช่มั้ง ไม่ต้องขึ้นเขามั้ง เออ จำได้ตรง อ๋อ มันมีนี้ด้วย โค้งตะวัด ใช่ปะ ลงเขาวะดิ โค้งนี้คือเคยทำให้เรา โค้งปรับเซียนยัง ยังไม่ปรับเซียน อันนี้เซียนยังขับได้ ให้เป็นทางเข้าเมืองโฟนิกเนาะใกล้ๆกันเลยโคลัมบัส คนละประเทศกันเลยนี่มันอาเซอร์ไบจาน นู่นอเมริกา ก็แค่ background ครับ หักไปยาวครับ มากลางวันจะสวยกว่านี้นะครับมันนี่หมอกลงไง อาจจะไม่สวยหน่อย เดี๋ยว มันคืออะไร มีสะพานด้วยหรือ <laughs> เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย ตำรวจมาตำรวจมา เฮ้ย เกมนี้เมืองสูงกว่าภูเขาเลย ข้างหน้าเป็นทางแยกเนาะ
Exit right. Turn right.
ควรน้ำมันกลางทางครับ แวะหน่อยนะครับ เติมปั๊มสองรอบไปก็เติม ไม่ยอมเติมน้ำมัน น้ำมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย ตั้งนานนะครับทุกคน โอเค ตำนาน ข้างหน้าเป็นสี่เลนเนาะ โอ้ ชนอะไรอีก ต้นไม้ คือถ้าเราไม่อยากติดไฟแดงง่ายๆครับ ก็แค่อ้อมมันไป <laughs> ทำประจำเนี่ย แล้วมันจะไม่ต่อทางไปเลย โอ้ อย่างนี้ เรื่อง ไม้อันนี้ไม้นะครับ โอ้ ชนมันแล้ว
Continue straight. Dear passengers, catering will be provided shortly.
โอ้ มันหนีเวลา ให้เกือบตายนะ
Please move your seats up and set up your tray tables.
ไม่น่า ยี่สิบแปด
Enjoy your meal.
กลับไปกินบ้านดี
Turn right. You have reached your destination.
Dear passengers, we arrived at our destination. Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
ยังน่า อยู่นะครับ
Thank you for traveling with us.
โอเคต่อไปก็ข้าม ก็โอเคครับขอจบทริปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ